สวัสดีปีใหม่ครับ FC ทุกๆ คนนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนา สาธุ มา มา ลุย นี่ ผักกาด ผักกาด ใส่หูจางให้พี่น้อง อวยพรบ่ใค่จ้างให้พี่น้อง ถ้าเป็นผู้ชายก็ขอให้ใหญ่ ขอให้ยาว อยู่นานๆ ไก่ย่าง มันต้องทำร้ายเนาะ ขอให้สมหวังกันแล้วกันเนาะ เด็กสั้นแต่ขยันต่อย หน้าบ้านไหมเนาะ ปีใหม่นี้ ขอให้ได้กินเหล้านักๆ 35 มีเยอะๆ ขอให้ได้แฟน <coughs> อ้วนๆ ผอมๆ ใหญ่ๆ น้อยๆ งงอะ คำอวยพรมันงงอะ ขอหื้อเปิ้นฮักเฮาอยู่กับเฮาตลอดชีวิต จนแก่เฒ่า อย่ามาหลอกอย่ามาลวงของแต๊อีกนะ รอบนี้จะเอาแต๊นะ ของแต๊นะ ฮักใผฮักแต๊เนาะ มาจุของแต๊ติ๊กๆ บ่กลัวบาปกะ มันบาปนะ มาจุคน คนบ่แต๊เนี่ย ปล่อยหื้ออ้ายฮักเมาอยู่คนเดียวอะ ปอฮักแล้ว บ่เอาเปิ้นแต๊ จุหมาน้อยลงดอยเนาะ มาเนี่ย มา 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 เดี๋ยวพ่อ มา เดี๋ยวพ่อ มึงกี่ทีเนี่ย มึงมา มาไปเลย มา มา ลำขนาดเนาะ ปี๋ใหม่นี้ ของแต๊ก็ขอนะ ขอหื้อได้เมียตี้เปิ้นฮักแต๊ๆ เฮาอะ บ่ต้องมาจุของแต๊ขึ้นดอยเนาะ ก็มาแล้ว เนี่ย เนี่ย บ่ต้องงาม ขอหื้อใจ๋ดี ปอละ โอเค ปอนะ <coughs> ชมบรรยากาศว่ะ หลังบ้านของแต๊เนาะ ตอนปะเขือดแหมหน้อยได้เจาะละ โอเคนะ สวัสดีปีใหม่ โอเค ลาไปก่อนคลิปนี้ <coughs> บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ